เธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
สวัสดีครับ กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำปี ไอทีควอนตัมภาคที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าด้วยเรื่องวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมหรือ Quantum Cryptography หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ ห้า จากทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องที่มีชื่อตั้งต้น Quantum Key Distribution หรือ คิว เค ดี นั่นเอง หัวข้อสำหรับปีนี้มีชื่อธีมหรือว่าสรุปข่าว ไอทีควอนตัมว่า
รหัสลับควอนตัมงามหน้าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีการถกเถียงกันอย่างมากมายครับ หลายปีมาแล้วนะครับ จนถึงล่าสุดนี้ วงการนี้เป็นวงการจริงหรือลวงกันแน่ ขนาดที่เรียกว่าเถียงกันจนงงเพราะหลงทาง เถียงคูๆข้างๆ เพราะหลงงบวิจัย วิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมหรือการกระจายกุญแจรหัสลับควอนคือ ไอทีควอนตัมแขนงหนึ่งนะครับ ด้านการสื่อสาร ปรากฏว่ายังคงเดินทางอยู่บนความก้าวหน้าเส้นทางเดิมๆ การสร้างภาพลักษณ์และการสร้างข่าวชวนเชื่อ จนกลายเป็นข่าวเกินจริงโดยส่วนใหญ่นะครับ ปรากฏเป็นข่าวด้านลบเกือบทั้งหมด มีเพียงแค่ข่าวดีข่าวเดียวครับสำหรับสรุปข่าวในปีนี้ โดยข่าวด้านลบนั้นเริ่มต้นมาจากภาควิชาการ ปรากฏว่าได้รุกรามมาถึงภาคอุตสาหกรรมกันแล้วนะ ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรณีของ ไอทีควอนตัม แต่ปรากฏว่านำเอาคำว่าควอนตัมไปพ่วงสร้างข่าวสร้างความขลังให้กับสินค้าหรือบริการ จนกลายเป็นการชี้นำในคมในทางที่ผิดส่งผลกระทบด้านลบในวงกว้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคนโยบายหรืออุตสาหกรรมรวมถึงของเมืองไทยด้วยครับ มีกรณีหลงเชื่อข่าวชี้นำโดยไม่ได้ตรวจสอบเช่นเดียวกัน แล้วหากมีกรณีโต้แย้งต่อข่าวควอนตัมพิลึกพิลั่นหรือแปลกปลอมเหล่านั้น แหล่งข่าวต่างๆทั่วโลกรวมถึงในเมืองไทยมักกลับนิ่งเฉย หรือไม่ก็เกิดการแก้ต่างแก้ตัวในแนวทางที่คล้ายคลึงกับวรรณคดีดังของเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือเรื่องศรีธนญชัย มีข้อคิดควรระวังนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของสรุปข่าว คือเรื่องความแตกต่างของชื่อที่เกี่ยวข้องกับคำว่าควอนตัมและวิทยาการรหัสลับเป็นสองด้านของภาพภาพนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Quantum Cryptography หรือ คิว เค ดี ก็คือคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ด้านซ้ายมือ ส่วนที่กำลังโด่งดังในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้านขวามือก็คือ Post-Quantum Cryptography เป็นคณิตศาสตร์ล้วนๆว่าด้วยเรื่องรหัสลับที่มีภูมิต้านทานต้านความสามารถของเครื่องคำนวณเชิงควอนตัม ทั้งสองสาขานี้ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกัน โดยหลักๆของ Quantum Cryptography จะอยู่ซ้ายมือ ดาวเทียมควอนตัมและการสร้างเครือข่ายโครงข่ายจะอยู่ด้านซ้ายมือ เป็นการสื่อสารเชิงควอนตัม ส่วนขวามือเป็นคณิตศาสตร์ ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับงานทางด้านของการสื่อสารนะครับ เป็นคณิตศาสตร์ เป็นอัลกอริทึมว่ากันด้วยเรื่องของซอฟต์แวร์ล้วนๆมาถึงกรณีของศรีธนญชัยควอนตัมข่าวแรกครับสำหรับปี หกสี่ ข่าวนี้ว่าก็ด้วยเรื่องชื่อเดียวกันแต่คนละงาน ข่าวใหญ่ข่าวแรกนี้คือกรณีของการพ่วงเอาข่าวดาวเทียมเทคโนโลยีของจริงที่มีใช้งานอยู่ทั่วไปนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อกิจกรรม ไอ ที ผ่านคลาวด์มีการใช้งานจริงๆ เป็นดาวเทียมสื่อสารของสหภาพยุโรปขึ้นสู่วงโคจรค้างฟ้าเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โครงการนี้มีข่าวมาตั้งแต่ปีก่อนหน้าแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นโครงการที่สร้างความสับสนด้านความหมายและเป้าหมายของโครงการ แม้ว่าจะใช้งานจริง แต่สังคมโดยทั่วไปสับสนงงงวยเหมือนกันว่าตกลงเขาคืออะไรกันแน่ แต่โดยรวมๆแล้วเป็นโครงการที่สร้างดาวเทียมสื่อสาร แล้วมีอัลกอริทึมของแต่คณิตศาสตร์ทางการสื่อสารเพื่อความปลอดภัยนั้นมีภูมิคุ้มกันที่สามารถต้านทานความสามารถเชิงควอนตัมการคำนวณเชิงควอนตัมที่จะมาไล่ถอดแกะรหัส ดังนั้นจึงสามารถจัดก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ Post-Quantum Cryptography ก็ได้นะครับ แต่ปรากฏว่าโครงการนี้กลับไปสร้างคำเรียกใหม่ขึ้นมาอีกว่าเป็น Quantum Encryption หรือการเข้ารหัสควอนตัมซึ่งแตกต่างจากงานอื่นใดก่อนหน้าที่เคยมีมาบนโลกนี้เลยนะครับ ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ปรากฏว่ามีโครงการ Quantum Encryption ขึ้นมาเป็นโครงการแรกทั้งๆที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลย แล้วดาวเทียมดวงที่สหภาพยุโรปส่งขึ้นไปนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Quantum Cryptography หรือ คิว เค ดี นะครับการส่งกุญแจการกระจายกุญแจรหัสลับเชิงควอนตัมแต่อย่างใด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการแถลงข่าวพยายามพ่วงไปกับความขลังแข่งขันกระแสกับดาวเทียมควอนตัมม่อจื้อของประเทศจีนก่อนหน้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าต่อมาได้ได้ปรากฏข่าวในลักษณะเดียวกันนะครับว่าดาวเทียมปกติดวงนี้มีความประสงค์ในการแถลงข่าวให้ดูขลังมากขึ้นต่อการประชุมของผู้นำประเทศมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจทั้งเจ็ดประเทศหรือ จี เจ็ด มีการแถลงข่าวนี้รวมเข้าไปด้วยนั่นก็คือการโหนเอาคำว่าควอนตัมเพื่อนำไปใช้ในการรักษาความปลอดภัยทางการสื่อสารแล้วส่งดาวเทียมดวงนี้ขึ้นไปปรากฏว่าไปตั้งชื่อดาวเทียมใหม่ด้วยว่าเป็น Quantum Encryption Satellite ดาวเทียมเข้ารหัสควอนตัมโลกจึงสับสนโดยสรุปนะครับ Quantum Encryption Satellite กับ Quantum Satellite คนละเรื่องกันเลย Quantum Satellite คือดาวเทียมควอนตัมม่อจื้อของประเทศจีนใช้งานกรณีในการส่งกุญแจรหัสลับเชิงแสงนะครับส่วนกรณีของ Quantum Encryption Satellite จริงๆแล้วไม่ควรเรียกชื่อนี้เลยก็คือเรียกว่าดาวเทียมทั่วไปจะมีการเข้ารหัสก็คือเข้ารหัสทั่วไปเช่นเดียวกันปฏิเสธไม่ได้เลยว่านั่นคือความพยายามในการแข่งขันกับประเทศจีนสรุปโครงการดาวเทียมสื่อสารนี้คือเรื่องการสื่อสารใช้งานจริงอัลกอริทึมทางด้านของคณิตศาสตร์ต้านความสามารถเชิงควอนตัมที่เรียกว่า Post-Quantum Cryptography นะครับพ่วงเข้าไปกับการสื่อสารผ่านดาวเทียมปกติ ทริคในการพิจารณาเล็กน้อยนะครับศรีธนญชัยอาจจะพ่ายตนเองก็ได้เนื่องจากว่าตั้งชื่อโครงการว่า Quantum Encryption และการเข้ารหัสแต่ไม่ปรากฏว่ามี Decryption หรือการถอดรหัส ศรีธนญชัยเกาหลีใต้ เมื่อโฆษณาเกินจริงของวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมได้ลุกรามไปอย่างมากมายที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ความร่วมมือของหน่วยงานในประเทศกับหน่วยงานของทวีปยุโรปก็ปรากฏว่ามีข่าวแปลกปลอมของการประยุกต์ใช้งานในประเทศแห่งนี้ออกมาหลากหลายข่าวหลายปีติดเลยนะครับตั้งแต่ความพยายามในการพ่วงการสร้างภาพลักษณ์นำไปประยุกต์กับงานทางด้านความมั่นคงการทหารดูแลความปลอดภัยให้กับโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เคยมีการใช้งานจริงแต่อย่างใดนอกจากสาธิตการใช้งานเฉยๆนะครับจนถึงล่าสุดนะครับพยายามเหลือเกินที่จะก้าวเข้าไปดักทางอุตสาหกรรมโดยการเป็นผู้นำทางด้านการสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมทางด้านวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมด้วยนะครับแน่นอนครับก็เป็นเพียงมาตรฐานเสริมภาพลักษณ์เท่านั้นไม่ใช่มาตรฐานอุตสาหกรรมบังคับใช้แต่อย่างใดโดยข่าวที่หนักหนาที่สุดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ปรากฏขึ้นว่าวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมขึ้นเรือรบแล้วครับข่าวที่ประเทศนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาโดยตลอดโยกมาดูแลเรือรบเข้าแล้วนะครับในปี หกสี่ ข่าวนี้อ้างอิงบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้ด้วยจึงทำให้ข่าวนี้ดูขลังมากนะวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมไม่ว่าจะผ่านไฟเบอร์หรือผ่านดาวเทียมเป็นเพียงการส่งกุญแจรหัสลับเพื่อการสาธิตการทดลองเท่านั้นดังนั้นการขึ้นเรือรบนี่มันคงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จ ขณะเดียวกันครับสำนักข่าวเดียวกันและนักข่าวรายเดียวกันที่เคยนำเสนอข่าวอลังการแบบนั้นขยับมานำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องใกล้ตัวคนมากขึ้นก็คือการไปดูแลโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้มีการใช้งานจริงๆแต่อย่างใดแต่ข่าวสร้างความอลังการอย่างมากมายนำไปดูแลความปลอดภัยให้โรงงานรถยนต์พลังไฮโดรเจนข้อมูลการแพทย์ส่วนบุคคลรวมถึงข้อมูลวิดีโอด้วยจึงทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างภาพลักษณ์เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าการออกข่าวมาเป็นแบบนี้แล้วในอนาคตศรีธนญชัยที่เกาหลีใต้จะหาทางลงจากหลังเสือควอนตัมตัวนี้อย่างไร เช่นเดียวกันครับคงไม่พ้นกรณีศรีธนญชัยเหมือนกันกรณีของประเทศจีนนะครับซึ่งมีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมมากที่สุดในโลกในช่วงเวลาที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศรีธนญชัยยังทำหน้าที่หนักที่ประเทศจีนด้วยนะครับได้ทำสรุปข่าวมีรายละเอียดดังหัวข้อข่าวก่อนหน้าแล้วนะครับ Quantum at China สองพันยี่สิบเอ็ด ควอนตัมศรีธนญชัยประเทศจีนไม่น้อยหน้าที่ใดในโลก ควอนตัมแดนซามูไร มีศรีธนญชัยหรือไม่ประเทศญี่ปุ่นข่าวแรกนี้เป็นข่าวดีนะครับช่วงท้ายปีอันเป็นข่าวที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการสื่อสารวิทยาศาสตร์เท็จหรือเกินจริงนั่นเองนะครับเป็น ข่าวความก้าวหน้าความร่วมมือกันทำงานวิจัยนะครับไม่ปรากฏเลยนะครับที่จะระบุว่าเป็นเรื่องของวิทยาการรหัสลับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถแฮ็กได้หรือควอนตัมอินเทอร์เน็ตเป็นข่าวดีของความร่วมมือ ห้า องค์กร ไอ ที ด้านความปลอดภัยข้อมูลทำการทดสอบการประยุกต์รหัสลับเชิงควอนตัมหรือการส่งเฉพาะกุญแจรหัสลับและใช้งานแบบจุดต่อจุดโดยลากเส้นใยนำแสงเช่นศูนย์ข้อมูลกับศูนย์ปลายทางสำรองข้อมูลเป็นต้นนะครับโดยงานนี้เนี่ยนำไปพ่วงวางทดสอบกับตลาดหุ้นทำนองนั้นนะครับแต่ถึงกระนั้นในช่วงปิดท้ายข่าวก็ยังอดไม่ได้ครับที่พยายามสอดแทรกมุมโฆษณาเข้ามาด้วยนั่นก็คือเรื่องของความกำกวมที่บอกว่ากำลังมองหาการประยุกต์กับภาคการเงินนำไปวางทดสอบกับตลาดหุ้นก็บอกว่ามองหาการประยุกต์กับภาคการเงินแม่ ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อท้ายปีก่อนหน้าเมื่อบริษัทไอทียักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งเล่นกับความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่ๆประกาศไปว่าจะมีรายได้จากวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมถึง สามพัน ล้านเหรียญในช่วงเวลา สิบ ปีหรือเกือบแสนล้านบาทเลยครับทั้งๆที่อุตสาหกรรมไม่มีอยู่จริงมีเฉพาะทางด้านงานวิจัยและการศึกษาเท่านั้นไม่มีมาตรฐานบังคับใช้และก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมที่มารองรับโดยตรงแต่บริษัทนี้กลับประกาศว่าจะมีรายได้ถึง สามพัน ล้านเหรียญและคาดการณ์ด้วยว่าตลาดของวงการนี้ทั่วโลกนะครับในช่วงเวลา สิบ ปีจะมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญทีเดียวขนาดนั้นเลยนะครับแต่ในที่สุดแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงกล้าประกาศออกมาแบบนั้นได้ปรากฏข่าวที่พอทำเนาได้ว่าการกล้าได้กล้าเสี่ยงที่เกิดจากปัญหากิจการภายในที่เด่นชัดไปทั่วโลกประสบปัญหาทางด้านวิกฤตการเงินแล้วประกาศออกมาว่าบริษัทมี Critical Technology หรือมีเทคโนโลยีศักยภาพหลักอยู่สองตัวที่ประกาศออกมานั่นก็คือเรื่องของทางด้านพลังงานนิวเคลียร์กับเรื่องของ Quantum Cryptography ดังนั้นในขณะที่บริษัทอยู่ในช่วงวิกฤตได้อ้างวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมว่าเป็นหนึ่งของศักยภาพหลักแม้ว่าจะไม่ปรากฏมีอุตสาหกรรมไอทีเกิดขึ้นจริงไม่ว่าประเทศใดก็ตามนะครับอยู่แค่อยู่ในวงการศึกษาวิจัยเท่านั้นจึงวิเคราะห์ได้ว่ายามที่หลังชนฝาการโฆษณาตลาดหมื่นล้านปลายปีก่อนจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ดังนั้นจึงควรช่วยกันอวยพรนะครับว่าให้บริษัทแห่งนี้ฝ่าฟันวิกฤตไปได้ในอนาคตเพียงแต่ว่าวงการไอทีควอนตัมควรพิจารณากันเองต่ออนาคตวิทยาการและลูกหลานในวงการจะได้รับผลกระทบในทางตรงกันข้ามอย่างไรเช่นเดียวกันครับข่าวต่อๆมาก็ปรากฏไว้ดังที่คาดการเอาไว้บริษัทนี้ได้ปรากฏข่าวต่อเนื่องมาอย่างมากมายกับกรณีของการปรับตัวของบริษัทเพื่อให้อยู่รอดแต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลด้วยหลังจากวิกฤตของบริษัทไอทียักษ์ใหญ่นี้สังคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงไอทีควอนตัมที่ถูกปั่นกระแสไปสุดกู่แบบนี้จะแก้ไขกันอย่างไรคือคำถามที่ควรไปหาคำตอบกันครับผลกระทบจากการสร้างข่าวในลักษณะนี้จะเกิดอะไรขึ้นตามมาควรหาทางป้องกันกันต่อไปโดยข่าวนี้นะครับประโยชน์ที่ได้รับสำหรับเมืองไทยหวังอย่างยิ่งนะครับว่า และภาคนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไทยที่มักอ้างนำเอารายงานจากต่างประเทศเป็นตัวตั้งนั้นจะสามารถแยกแยะได้นะครับและไม่พลาดพลั้งไปตามกระแสความขลังของควอนตัมที่มีวาระสำคัญอื่นๆเป็นหลักพ่วงอยู่ด้านหลังด้วยเช่นกรณีของข่าวจากประเทศญี่ปุ่นข่าวนี้
วงการวิจัย วิชาการ ต้นเหตุของข่าวแปลก ต้นเหตุของศรีธนญชัย
ปัญหาหลักๆของวงการไม่ใช่หมายถึงตัวความก้าวหน้าของวิทยาการที่นักวิจัยพัฒนาขึ้นและมีความก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกวันทุกเดือนนะครับแต่มักจะเป็นเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริง ภาพนี้ภาพเดียวสามารถบอกได้เกือบทุกอย่างนะครับเป็นแหล่งข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและสำนักข่าวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมนะครับเป็นความพยายามโฆษณาพ่วงกระแสไอทีควอนตัมกับระบบไอทีทั่วไปที่ชาวบ้านคุ้นเคยอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่เอ่ยตั้งแต่ สามจี มาจนถึงยุค ห้าจี ที่ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเลยนะครับว่าไอทีควอนตัมจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้โดยตรงจนถึงเรื่องของการจัดประชุมออนไลน์เอ่ย Conference Call เอ่ยการทำควอนตัมอินเทอร์เน็ตเอ่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง Quantum Cryptography หรือ คิว เค ดี ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทางตรงด้วยเลยขยับต่อไปถึงกรณีของควอนตัมอินเทอร์เน็ตหรือควอนตัมแลนก็เช่นกันนะครับไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตใดหรือเครือข่ายการสื่อสารในความหมายที่สังคมทั่วไปเข้าใจและใช้งานอยู่นะครับเกี่ยวข้องได้ด้วยคำอ้างที่ดูขึงขังเหล่านั้นทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความพยายามของนักวิจัยเพื่อแสวงหางบประมาณในการทำวิจัย และการแสวงหาการยอมรับจากภาคสังคมทั่วไปว่างานของเขานั้นมีคุณค่าดังนั้นโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงดังภาพประกอบเหล่านี้นะครับจึงเป็นเรื่องของที่สามารถทำความเข้าใจได้ว่าเป็นข้อมูลด้านการวิจัยและพัฒนาเท่านั้นภาพเหล่านี้ก็เห็นปุ๊บก็สามารถแจ้งถึงนัยยะสำคัญที่แท้จริงของนักวิชาการได้แล้วว่าแตกต่างจากโลกของความจริงทั่วไปอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันครับเมื่อนักวิชาการเหล่านั้นมารวมตัวกันจัดประชุมวิชาการเช่นกรณีของ conference นะครับ QCrypt Conference ซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จัดกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หลังจากติดตามมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่าในการประชุมแต่ละครั้งจะมีการนำเสนอคำอลังการคำโฆษณาชวนเชื่อมากมายโดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เช่นกันครับกว่า สามร้อย ชิ้นปรากฏชัดเจนอีกปีว่าการโฆษณาชวนเชื่อที่เกิดขึ้นมากว่า สามสิบ ปีของวงการนี้ที่ได้สร้างคำนิยมให้สังคมได้ตื่นตะลึงนั้นปรากฏว่าได้เสื่อมความนิยมไปตามเวลาของมันเองโดยที่ไม่ได้มีการใช้งานจริงไม่ว่าจะเรื่องของควอนตัมแฮกปลอดภัยแล้วยังแฮกได้ปัจจุบันก็หายไปนะครับ Trust Node หรือ node ที่ไว้ใจได้ก็จางหายไป Absolute Secure หรือความปลอดภัยแบบมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำเหล่านี้หายไปแต่ในขณะเดียวกันกับปรากฏคำอื่นนอกวงการแทนแล้วเช่น Post Quantum Quantum Computing Quantum Random Generator ซึ่งเป็นการประยุกต์ง่ายๆทั่วๆไปส่วน Quantum Cryptography เองนั้นเบาบางจางลงไปเรื่อยๆดังนั้นอุปสรรคของการพัฒนาของวงการไม่ได้อยู่ที่ตัววิทยาการเองแต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงของนักวิชาการที่เกี่ยวข้องที่ได้สร้างศรีธนญชัยให้กับวงการมาโดยตลอด สามสิบ ปี และยังคงเป็นเช่นนี้ต่อต่อไปแน่นอน
นโยบายรหัสลับควอนตัมสุดพิลึก
กรณีของข่าวกำกวมได้มีผลต่อเนื่องในภาคสังคมขยับไปสู่ภาคนโยบายนะครับ มีข่าวสองภาคนโยบายจากสองประเทศเป็นข่าวพิลึกเรียกว่าสุดจะพิลึกเลยนะครับ ประเทศแรกเป็นข่าวที่ปรากฏขึ้นที่อิหร่านนะครับ ประเทศนี้มักจะมีข่าวเทคโนโลยีที่เกิดข้องกับทางด้านความมั่นคงอยู่เรื่อยๆ เช่นในเรื่องของโดรนอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วในที่สุดคำว่าควอนตัมก็ถูกนำมาใช้สร้างข่าวชวนเชื่อและพรอพากันดาในลักษณะเช่นเดียวกันนั้น โดยปรากฏการแถลงข่าวอ้างอิงกับการใช้วิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมใช้คุ้มครองระบบเกี่ยวข้องกับงานทางด้านนิวเคลียร์ด้วยนะ Nuclear Facility เป็นลักษณะถึงขนาดนั้นเลย ข่าวนี้ส่งผลชี้ชัดนะครับว่าวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมนั้นถูกนำไปใช้ชวนเชื่อถึงระดับนโยบายของประเทศแล้วนะครับ จึงเป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งถึงผลลัพธ์ของการนำเสนอข่าวในลักษณะนี้ แม้ว่าผู้แถลงข่าวนั้นประสงค์จะให้สังคมได้เกิดความมั่นใจต่อระบบรักษาความปลอดภัย แต่อาจจะได้ผลในทางตรงกันข้ามไหม เมื่อใดก็ตามที่สังคมทั่วไปรับทราบได้แล้วว่าวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมไม่ได้มีความสามารถในการทำงานเช่นดังที่กล่าวอ้าง
ใครหนอป้อนข้อมูลให้นโยบายภาครัฐไทยไปแบบนี้ ควรเร่งแก้ไขก่อนจะไปกันใหญ่
สำหรับเมืองไทยก็มีเช่นเดียวกันนะครับกรณีของข่าวความขลังของวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมทางด้านสาขาการสื่อสารซึ่งได้ทราบกันไปแล้วนะครับกับที่สุดข่าว ไอทีควอนตัมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทบทวนกันได้จากวิดีโอที่มาที่ไปที่มาแบบนั้น เมื่อภาคนโยบายของประเทศไทยได้รับทราบแล้ว และติดตามดูกันต่อไปนะครับว่านโยบายควอนตัมพิลึกแปลกปลอมแบบนี้จะถูกปรับปรุงแก้ไขและยกเลิกเปลี่ยนแปลงหรือไม่
เธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้
แล้วถ้าปีต่อๆไปข้อมูลข่าวสารควอนตัมศรีธนญชัยแบบนี้ยังคงปรากฏอยู่ในระดับนโยบายของเมืองไทย สังคมไทยจะทำอย่างไรกันต่อไป
คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ปิดท้ายรหัสลับเชิงควอนตัมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวดีข่าวเดียวที่พบในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือข่าวความก้าวหน้าของทีมดาวเทียมควอนตัมนั่นเอง เนื่องจากว่าเป็นข่าววิทยาการล้วนๆนะครับจึงอาจจะไม่น่าตื่นเต้นนัก และก็ไม่ปรากฏของการแถลงข่าวและการนำเสนอข่าวต่อยอดข่าว การเต้าข่าวเหมือนกับกรณีของอื่นๆที่ผ่านมา คราวนี้เป็นอีกครั้งของวิทยาการที่ก้าวไปข้างหน้านะครับ จากทีมงานศาสตราจารย์เจียนเหวยผันทีมงานนี้นะครับซึ่งบรรลุผลสุดยอดมากๆบนพื้นฐานของการสื่อสารเชิงควอนตัมเดิมที่ต่อยอดมาจากกรณีของวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมนะครับได้พัฒนาวิธีการตรวจวัดทางไกลหรือที่เรียกว่าไลด้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารโดยตรงนะครับแต่งานนี้มีผลพวงมาจากพัฒนาการเดียวกันนั่นก็คือวิทยาการโฟตอนเดี่ยวหรือ single photon งานวิจัยนี้บรรลุผลที่เรียกว่าอาจจะเป็นงานวิจัยโดดเด่นประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับรางวัลในอนาคตกันเลยทีเดียวนะครับเป็นงานที่เจ๋งเป้งมากๆเมื่อโฟตอนเดี่ยวที่คุ้นเคยจากงานวิทยาการรหัสลับสามารถนำมาสร้างภาพระยะทางไกลได้ถึงสองร้อยกิโลเมตรได้อีก single photon ปิดท้ายสรุปข่าววิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมประเพิ่งหมดหวัง
เจอแดดอาจจะร้อน เจอควอนตัมอ้อนอาจจะหลง แต่ถ้าหากเจอควอนตัมปลอมคงต้องปลง
สาขาวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมในปีต่อๆไปก็คงจะยังต้องอยู่ในระดับพื้นฐานของงานวิจัยเพื่อการสร้างคนและสร้างวิทยาการกันต่อนะครับแม้ว่าได้เกิดความพยายามสร้างข่าวให้ดูขลังเกินจริงมาโดยตลอดแต่ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อเนื่องไปนะครับเนื่องจากว่าเป้าหมายการไปสู่การสื่อสารเชิงควอนตัมที่สมบูรณ์แบบนั้นยังไม่เกิดขึ้นจริงทั่วโลกยังคงขมักเขม้นพัฒนาทุกวิถีทางกันอยู่ประโยชน์ทางตรงใดๆกับระบบ ไอ ที ที่สังคมทั่วไปจะได้ใช้งานยังไม่เกิดขึ้นสาขาวิทยาการนี้ได้ทำให้โลกสังคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตาสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาดแบบศรีธนญชัยสังคมควรได้แยกแยะนะครับและทำความเข้าใจเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อ
ไอทีควอนตัม ศรีธนญชัย